จุกๆสามตัวฮะ นี่ฮะ เออ มาครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้ผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่อง J PYRAMID นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มา cast เกมอีกแล้วครับ แต่วันนี้มาซื้อลาบูบูนะฮะ โอ้โห ครั้งก่อนนี่รู้สึกพี่จะทำคลิปไอ้อะไรนะ Baby Three ใช่ไหม แล้วก็อะไรอะ เป็ดเนาะ แต่วันนี้ครับ โอกาสดีพี่เจอพอดีฮะ มันเขามาขายในลานโบเซ็นทรัลครับผม แล้วก็มีของ Pop Mart มา มีหลายตัวเลยฮะ ถ้าเราเข้าจากด้านล่างนะครับ เราก็จะเจอกับเจ้าหมีตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห น่ารักมากครับผม นี่ก็เป็นช่วงบรรยากาศของที่นี่นะฮะ เซ็นทรัลเชียงรายครับ ก็จะมีของล้านนาของพื้นบ้านนะครับ นี่ครับ และนี่ครับผมร้านของเล่นของเราครับ เขาจัดอยู่ที่ลานโปนะฮะ นี่ฮะ นี่คือของเล่นในร้านของเขานะครับ มีเกือบทุกแบบเลย เอาจริงๆ มีทั้ง วี หนึ่ง วี สอง หรือ Powerpuff Girl มีหมดเลยนะฮะ <chuckles> เออ Baby ทง Baby Three วี สอง วี สาม โอ้ มีครบหมดเลยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้ผมเป็ดที่ผมซื้อไปแล้วนะฮะ เออ แล้วก็นี่ฮะ ตัวอะไรไม่รู้ฮะ ไม่รู้ ก็มีเยอะมากฮะ นี่ก็เป็น วี สอง นะครับ โอ้โห นี่ฮะ Baby Three น่ารักมากเลยครับผม นี่ฮะ โอ้โห ดูดิ ของเขาเยอะมากเลยนะฮะ ใครชอบก็มาตามซื้อกันเลยนะฮะ นี่ครับ สิ่งที่ผมจะซื้อนี่ครับ Labubu นะครับ โอ้โห เปิดกล่องใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ ผมก็รวบมาสามกล่องเลยนะฮะ โอ้โห จังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าพี่จะสุ่มได้ตัวอะไรนะครับผม พี่ก็เอามาเปิดที่บ้านนะครับ ตอนนี้จะเริ่มที่กล่องแรกของเราในคลิปนี้นะครับ โอ้โห เนี่ยฮะ unbox กันสดๆไปเลย มาครับ จังหวะนี้นะฮะ จะเป็นอะไรเอ่ย อ่า มันมีถุงพลาสติกมาหนึ่งชั้นนะครับผม แต่จะมีการ์ดอยู่ด้านในนะ แต่เราจะไม่ดูฮะ เราจะลุ้นเอาตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นถุงของเขานะ แล้วผมจะบอกว่า โอ้โห ถุงเขาแกะยากมากเลยครับผม มาครับ สีแรกของเราจะเป็นสี โอ้โห มาแล้ว โอ้โห
พี่เหรอ
โอ้ my god ขอดูหน่อย
ผมได้ secret แล้ว
ทอฟฟี่จริงด้วย
น้องตัวนี้ชื่อทอฟฟี่นะครับ
เหมือน secret เลยแต่
นี่ฮะ อุ้ย สีใกล้ ซีเคร็ด มาก
น่ารักแต่ไม่แม่แกะ
อันนี้ครับ ก็จะมีการ์ดติดมาด้วยนะครับผม การ์ดเขาอยู่ในกล่องนะ พอเปิดกล่องเราจะเจอเลย แต่เราจะยังไม่ดูการ์ดนะครับ เราจะแกะกันสดๆฮะ นี่ฮะ น้องอยากได้สีชมพูนะฮะ มาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันกล่องนี้จะเป็นสีอะไรนะครับ โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว มาครับ ครับเอากรรไกรตัดครับ <laughs> แกะยากมากมาครับ แล้วมันอะไรครับเนี่ย โอ้โห สีฟ้า สีฟ้าใช่ไหมเนี่ย น้องชื่อโคโคนัทนะครับ โอ้โห หรือมะพร้าวนั่นเองครับ โอ้โห ดูดิ เฮ้ย น่ารักว่ะ ดูดิ ขนเขานุ่มมากเลยนะครับ เพื่อนเพื่อนดูดิ
ซีโซโคโคนัท
สีโซโคโค่นะ
ชื่อโคโคนัท
โคโค่
อ่า และอันนี้นะฮะ กล่องสุดท้ายแล้วนี่ฮะ อันนี้เปิดไปแล้วสองกล่องด้านบนนี้ อันนี้กล่องสุดท้ายครับ พี่จะเปิดเองนะฮะ มาดูกัน นี่ฮะ โอ้โห อยากได้ secret ว่ะ แม่งเนาะ มาลุ้นกันว่ะ จังหวะนี้ นี่ฮะ เราจะเปิดแบบเรียวๆเลยนะ นี่เลย นี่เลยนะ อื้อหือ เปิดนี่เลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอ ขอ ขอซ่อนการ์ดก่อน เอากล่องมา อ่ะ กล่องไป อ่ะ มา นี่เราจะเรียวๆเลย กล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายนะฮะ ของป๊อปมา เราจะมาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะได้อะไรวะ มาครับ และมันคือสี สี สีอะไร หนึ่ง สอง ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย ซ้ำเปล่าวะ <laughs> ไหนมาดูดิ โอ้โหครับ ซ้ำว่ะ นี่ฮะ สามตัวเรา โอเคครับ รอบนี้จบไปที่สามตัวนี้ สำหรับลาบูบูนะครับผม โอ้โห ไป เอาไปคืนไปก่อน โอเค นี่ฮะ นี่เลย นี่เลย นี่เลยฮะ อุ้ย มันน่ารักดูดิ มันโคตรน่ารักเลยดู เออ อ่ะ อ่ะ โอเค ตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดถูกใจกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ